Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว เรากลับกันมาแล้วนะครับผมในค่ำคืนที่ลีกกำลังจะระเบิดขึ้น <laughs> ระเบิดไปแล้วไม่ใช่ระเบิดขึ้นตอนนี้ก็สองทุ่มกับอีกสิบห้านาทีนะครับอืม <laughs> เป็นเลิกงามยามดีที่เรา จะตีเลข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 ทำเอฟเฟกต์เองด้วย <laughs> ผมเก็บเหรียญก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็มีแปดสิบสองล้านบาทโอ้เยอะไปไหนเนี่ยชีวิตจริงมีเท่า มีแค่นี้ครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งของนี้ก็โอเคแล้ว <laughs> อ่ามา ใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวก่อนขอผมแลกของนิดนึงนะเผื่อผมจะได้แบงค์นะครับผมอ่าไม่ได้แบงค์แล้วนะครับอ่าอ่ะเอ้ย ได้แล้วนี่อีหนูน้อย <laughs> พี่เขียวของเรานะครับกำลังรบหลักเลยทีนี้ <laughs> ฉันจะเอานายไปเป็นกำลังรบ โอ้โห ไม่ได้แล้วว่ะเลเวลสามสิบสองตัวแล้วเป็นกำลังรบได้ไหมเนี่ย โวไปเลย เธอเอ้ยไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> ต้องมีตัวอื่นไว้ใช้แน่นอน เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวว่าค่อยว่ากันนะครับ <laughs> แปดชั่วโมงเองเอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ <laughs> อ่ะไปลุยกันดีกว่า ระเบิดขึ้นแล้วนะครับอืมชื่อ ฟุคิ นะน่าจะถูกแล้วมั้งเพราะว่ามีเพื่อนๆมีน้องๆมีใครต่อใคร เอฟ ซี หลายๆคนก็ได้บอกชื่อมันแล้วนะครับอ่ามาชื่อฟูคิโซลัสนะครับ <laughs> เขาบอกว่ามันอ่านอย่างนี้พี่โอเค งั้นผมจะเรียกฟูคิโซลัสก็แล้วกันนะครับอ่ะไปลุย <laughs> ฉันใช้ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในการกำจัดพวกแก <laughs> เอาตัวนี้ เฮ้ยเอาแบบอย่างนี้เลยโอเค สาบธาตุประสาทในแดนกลาง <laughs> เลยอ่ะลีกนี้ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับผมหวังแค่แบบว่าได้การ์ดทองสักสองใบก็พอนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ <laughs> ตัวใหม่ใครก็อยากได้นะครับอืมเก็บมันนาโตเซอร์ท็อปนี่ ฟิตแบท โอ้โหไม่ฟิตด้วยอ่ะฟาดหางซะงั้นน่ะโอเค ตามแรกลงมาแล้ว <laughs> จะทำยังไงล่ะทีนี้ แรกๆมันก็ต้องง่ายอย่างงี้แหละ <laughs> จริงๆน่าจะตีไว้ก่อนนะแล้วเออแล้วค่อยอัดคลิปนะ เฮ้ยไม่ได้ความเร็วของเรามันต้องเม <laughs> แล้วอันดับเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปดูภาคสองเอานะครับอืม มีภาคหนึ่งภาคสองด้วยไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ต้องกลัว ฉันเล่นทุกบรรยากาศ เล่นทุกเวลา <laughs> ที่ว่างนะวงเล็บนะครับอ่าดิโพลูคัสนะครับมา <laughs> ใช่ป่าวะ คารัสดิเออ ดิโปลคารัสนะครับมา เฮ้ยสู้ไหมเนี่ยโอเค <laughs> ต้องเก็บ stack ไว้ด้วยเหรอไม่จำเป็น ตายซะ ตับเรียบร้อยโอ้ยชนะอย่างง่ายๆเลยนะครับอืมมันต้องมาแล้วอ่ะวันนี้ <laughs> อืมอะไรที่ควรจะเป็นของเรามันก็ควรเป็นของเรานะครับข้ามแรงอย่างรวดเร็ว <laughs> เออวันแรกก็อย่างนี้ล่ะทุกคน นะวันหลังๆก็แป๊กอะ <laughs> แป๊กปิ้วแป๊กปิ้วโอเคมาลุยโอ้โหได้อาหาร ก็ยังดีพอเงินละวะ <laughs> ไปลุยต่อนะครับ ตื่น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 อ่ะเดี๋ยวผมจะเอากินพืชไปสามตัวเลยเฮ้ยตัวนี้พลังโจมตีมากกว่าเพื่อนเลยเอาตัวเฮ้ยตัวนี้เลือดน้อยเอาตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้มา กินพืชสามตัวเลยอ่ะผมจะบอกให้ฟังนะเพื่อนๆนะ อ่าน้องๆด้วยเนี่ยผมเคยเจอแรงเนี้ยนะเคยพูดเลยว่า ไอ้แรงแรเนี่ยผมเคยเจอเลือดเนี่ยเจ็ดแปดร้อยเลยนะ <laughs> คือมันแบบโอ้โหคิดจะฆ่ากันเลยใช่ไหมอ่ามีสี่สิบฝ่ายเอ้ยโจมตี ไม่ต้องเอาไว้นี่นะ <laughs> เหมือนจะสูสีอะความสูสีไม่มีหรอก ของอย่างงี้มันขึ้นอยู่กับเทคนิคอย่างเดียว <laughs> ถ้าเลือดใกล้เคียงกันนะวงเล็บนะครับอ่าเลือดกับพลังโจมตีใกล้เคียงกันนะมาเลย <laughs> เปลี่ยนตัวว่าโอ้โหเจ็ดสิบห้าเลยนะโหดจะจัดเลยอะ <laughs> เก็บไว้ส่องเลย <laughs> เพราะว่าความโหดของมันผมเลยเก็บไว้ส่องเลยนะเฮ้ยมันมีการ์ดสามแบบเลยนะมันมี rare มี super rare มีทองเลยนะโอ้โห โหดร้ายไปละเอาไม่หิดไปละไอคนนี้ อ่ะมันเก็บไว้สองนะครับแล้วมีหนึ่งก็เป็นสามสามตาหน้ามันมีสามมันมีหกนะมันมีหกผมจะป้องกันหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็เก็บไว้สอง อันแน่โอ้มีห้าเองว่ะคำนวณผิดนะครับ <laughs> คนเราก็ต้องมีผิดกันมั่งดิแต่ว่ามันก็ฟิตผมไม่ล้มอยู่ละมา <laughs> ดูขาฉันซะก่อน <laughs> พาราพาราเซตามอล <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยก็บอกพาราเซตามอลเนี่ยหืมแกล้งมันหน่อยดีฟ่าเอาอย่างนี้นะครับอ่ะให้มันงงว่าผมทำอะไรนะครับ <laughs> เอาหมดแล้วสิ stack มึงไม่เหลือเลยเนี่ย <laughs> เอาสิ โอ้โหถ้ามันเล่นดีๆมันชนะผมได้นะเนี่ยมันมีตัวชนะทางตัวหนึ่งแพ้ทางตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมนี่แบบเบอร์ พูดง่ายๆว่าแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะนะครับ ตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> ตายเรียบร้อยโอเค ถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวเอานกเก็บ stack ดีฟ่านะครับผมคิดเอาไว้นะ <laughs> บอกแล้วชั้นเชิงเรามันต้องมี แล้วทีนี้มันโดนโจมตีไปทีนึงมันเลยขยงนะครับอ่าขยาดอะขยาด <laughs> เจ็บปวดนะเซ่โจมตีหกไปแล้ววะ <laughs> โอ้ บอนตาซอรัสนะครับเออบอนนิตาโซรัสนะครับโบนี่ต้องโบนิตาโซรัสนะเออเรียกผิดลูกถูกก็อย่าว่ากันเนื้อแล้วกันนะ <laughs> เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลายเพราะพี่มันเก่งภาษาอังกฤษสุดๆ <laughs> จบปสามครึ่งอ่ะ <laughs> จะเก่งไหมล่ะมาสิมาเลย ไดโนเสาร์ที่ขาหน้าเล็กที่สุดในในใน Jurassic World Game เลยนะครับคาโนทอรัสนะครับ <laughs> ทารัสดิเออ จริงผมชอบโมเดลมันมากเลยนะเออความโหดร้ายอำมหิตมันมีนะแต่ว่า มันยังไงอ่ะคือแบบ เออ จะอธิบายยังไงดีอ่ะคือแบบว่า มันยังไงอ่ะคือ ร่างสุดท้ายของมันคือใครใครเป็นคนคิดร่างสุดท้ายของมันก็ไม่รู้ <laughs> เอ้าตายซะงั้นอ่ะโอ้ไม่งั้นใช้ท่าไม่ตายก็ดีอ่ะ ปะโถเอ้ยเลยไม่ได้โชว์เลยลูก คือผมไม่ชอบสีโมเดลร่างสุดท้ายของมันเลยอ่ะ <laughs> เออมุ้งมิ้งเกินไปอ่ะสีชมพูอ่ะโอ้โหผมแบบอืม อะไรวะตัวโหดของ Jurassic World เออโถ่เอ้ย เออบางตัวโมเดลมันก็แบบ รับไม่ได้จริงๆพูดตรงๆนะครับเฮ้ยเรามีไดโนเสาร์ยังไม่ฟื้นด้วยเหรอเฮ้ยไปทำอะไรอ่ะสเตโก ตายแล้วตัวกำลังรบหลักเลยนะเนี่ย <laughs> ผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งไม่เอาดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคลุยอ่ะขอเตือนน้องๆทุกคนนะครับอย่าเลือกแบบนี้เหมือนพี่นะก็แบบว่าเลือกแบบไม่คิดเลย <laughs> เออถึงบอกว่าอย่าเลือกแบบนี้เหมือนพี่นะพอเลือกแบบไม่คิดเนี่ยก็คือแบบว่า พี่แบงค์เยอะไง <laughs> แพ้พี่ก็ไม่กลัวนะครับอืมก็พี่แบงค์เยอะไงเรื่องก็มีเท่านี้นะครับอ่า ก็คิดก่อนก่อนที่จะเลือกนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่เสียแบงค์ไงพี่ดูโฆษณาอยู่นะครับ <laughs> บางคนเขาอาจจะไม่ทันใจเขาอาจจะไม่ดูโฆษณาก็ได้นะครับอืมแต่ว่าเฮ้ยไม่ได้ละ มันต้องเก็บไว้แน่ๆเลยโอเค รู้เรื่อง <laughs> พี่จะตายแล้วนะครับน้อง <laughs> มันต้องโจมสี่อย่างแน่นอนเลยชิบหายแล้วแล้วพี่เสียตัวดีไปซะด้วย ตายเลย ตาม <laughs> เฮ้ย แล้วอย่างนี้จะสู้ได้เหรอเนี่ย แพ้จัดเลยอ่ะแต่เราก็รู้แล้วนะมันใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว อ่าประมาณเลือดสามกับสี่ร้อยนะครับ <laughs> เราก็ต้องยังๆดูก่อนอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม โจมตีสามก็พอแล้วแล้วก็ป้องกันต้องป้องกันไหม โอ้โหร้อยห้าสิบหกไม่ต้องป้องกันแล้วมันไม่อยู่นะครับ <laughs> เฮ้ยอยู่สิตาต่อไปมีสามเองไม่ใช่เหรอ โอ้โหเหลือแค่สี่เองบะเถอะเอ้ยป้องกันก็ดีอ่ะโอ้โหตายแล้ว โอ้ยคำนวณผิดพลาดไปนิดนึงนะครับอืมมันโจมตีเราสามแน่ๆเลยว่ะ กล้าไหม ไม่โจมตีว่ะดุเดือดจัดๆนะโอ้โห เดี๋ยวเอานกคายหมดเลย <laughs> มา นะนึกแล้วว่านายต้องทำอย่างนี้ <laughs> เอาเซ่ถ้าโจมตีไม่หมดแม็กอะล้มฉันไม่ได้นะโยบอกให้ <laughs> เอาเซ่เหมือนจะได้เปรียบขึ้นมาหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่น่าชนะ <laughs> โจมตีสี่ไปแล้วนะครับโอ้โหมันคำนวณไม่พลาดเลยว่ะเหลือหนึ่งนะครับ มี damage แค่แปดสิบสามเองชิบหายโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วก็ ป้องกันต้องป้องกันยันสี่เลยเผื่อมันเก็บไว้ตัวหลังนะครับอ่ามันเก็บไว้ตัวหน้าว่ะ <laughs> ชิบหายแล้วยังไงก็ล้มไม่ได้นะครับเลือดมันต้องสี่ร้อยแปดสิบสามนะครับ <laughs> เอ้ยต้องโจมตียันห้าเลยนะครับถึงจะล้มได้นะครับอืม ชิบหายจะจัดเลย <laughs> ขำตัวเองอ้าวโจมตีสี่ เสร็จโกสิอย่างเงี้ย ดูถึงไหมไม่ถึงนะ <laughs> บอกแล้วต้องโจมตียันห้านะครับ เอ้ย <laughs> ชิบหายจะจัดเลยมาเถอะเอ้ยทำอะไรวะกู <laughs> โอเค ก็ได้น้อยๆก็ได้โจมตีไงอลันก้า กัดฟันไหมลูกเราแพ้แล้วจะได้เจ็บน้อยหน่อยโอ้โห กัดฟันไม่ไหวแล้วพ่อตายแล้วอ่ะเฮ้ย แพ้ไปนะครับอืมเอ้าคนเราก็ต้องมีแพ้มีชนะกันบ้างสิแต่ผมจะไม่ตัดออกนะพูดเลย <laughs> น้อยมากที่ผมจะตัดวิดีโอออกนะครับอืมเรียลลิตี้ไง <laughs> เออบางคนก็แบบว่าก็เมคสุดๆนะครับอืม บางทีเติมยังบอกไม่ได้เติมเลย <laughs> เรื่องจริงนะครับ <laughs> แต่ว่าผม ยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเก็บไอ้นี่ไว้ว่าไม่ได้ว่ะตัวนี้มัน ตัวนี้มันคอมซอฟนทัศน์นี่มันแบบหืม น้อง เอฟ ซี บอกว่าเออพี่อย่าเพิ่งไฮบริดเอ้ยอย่าเพิ่งอีโวนะครับเพราะว่าถ้าอีโวไปแล้วจะไม่มีสองตัวนะ <laughs> ก็น้อง เอฟ ซี บอกว่าเออจะพี่จะได้มีสองตัวนะเอาไว้สู้นะมีหกชีวิตเลยทีเดียว <laughs> จริงพี่ไม่ได้กะมีแค่สองตัว พี่กะว่าเออมีสามตัวเลยเออมีเก้าชีวิต <laughs> มันลงคอมบี้ให้หมดเลย <laughs> ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับดูดิแปดร้อยตึกก็ห้าร้อยโอ้พอเราขยับหน่อยมันก็เหมือนได้ใจอ่ะเหมือนได้ใจ เอา โจมไหมโจมเลย <laughs> ก็เรามันเก่งอ่ะโอเคเรามันเก่งไง <laughs> เอาเซ่นกอ้วน <laughs> เลฟอ้วนเลเวลเจ็ดฉันไม่กลัวหรอก อ่า ฉันจะมง เอาหัวละล้านของแก ให้แตกไปเลยแล้วแกหัวไม่ล้านเลยก็ล้านอยู่ <laughs> ก็ล้านอยู่เหมือนกันเอาสิ จะเอากันก็ได้แกเปลี่ยนตัวมาใช่ไหม เอาเซ่ damage แค่นี้ทำไม่ใช่ damage ดิ stack แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้เอาเซ่ <laughs> ถึงแกจะไฮบริดมาหมดฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ฉันไม่ใช่เด็กแว้นแต่ฉันก็ไม่กลัวแก ยังไงดีวะเนี่ยที่เราจะชนะนะครับ คิดก่อน <laughs> พยายามคิดก่อนยังไงตัวนี้ผมคงต้องยอมตายนะไม่ได้ว่ะยอมตายไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้จริงๆว่ะเปลี่ยนตัวก่อน <laughs> เปลี่ยนตัวมานะครับอ่าทาเจปาร่านะครับมา ทาเจปาร่าลูกพ่อรับ damage หน่อยลูก <laughs> ชิบหายแล้วมันมีห้าแล้วว่าทาเจปาร่า ตายแง่มแกม โจมตีสี่เหลือไม่หนึ่งอีก อือหือเป็น bot ที่รู้มากไม่ใช่ bot สิ พี วี พี ใช่ป่ะตอนนี้ โอ้โหตายแล้ว ตายจัดๆเลย <laughs> เรามีหกนะครับเปลี่ยนตัวก็เหลือห้า โอ้เรามีต้องแปดร้อยนะ หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าเลยเหรอต้องโจมตียันห้าเลยเหรอตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> งับ เรียบร้อยโอ้โหผมแพ้ตัวนี้เลยนะเนี่ย แพ้อีกแล้วเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันก็ต้องโจมตียันหมดแม็กเลยนะ อ่าเอาเซ่เพื่อเพื่อหมดแม็กล้มได้ <laughs> ไม่ใช่ล้มไม่ได้ล้มได้นะครับ ห้าร้อยหกสิบโดยประมาณมา โจมตีสี่ไปแล้วนะครับ ตาม <laughs> โอ้ยห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผมนึกว่าห้าร้อยหกสิบ <laughs> มีแววดีแววอร่อยไว้โจมตีหนึ่งนะครับผมยังมีเลือดเต็มนะครับอ้าวอันนี้ก็เหลือแปดสิบเองนะเซ่ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกป้องกันสองก็พอเอาไว้หนึ่ง <laughs> ตายนี่นะ อุ้ยเก้าสิบเก้าเลยเหรอนึกว่าแปดสิบนะเนี่ยชิบหายแล้ว โอ้ยอยู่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 แน่นอนมา ใส่เข้ามาไอ้คอหอยพอกฉันไม่กลัวแกหรอก ชีวิตแกมันก็ขาดสารไอโอดีนอยู่แล้ว หายแล้วชิบหายจ้าดเลยผมป้องกันห้าเลยนะครับ วัดใจกันอ้าว แจ๋วแจม <laughs> เอาสิ กล้าไหมล่ะ กล้าใส่ไหมล่ะดูดิมันจะโจมตีหกไหมครับ โอ้โหลังเลมากไอ้คนนี้ อ้าวโจมตีห้าโจมตีห้าก็เสร็จฉันแล้ว <laughs> อ่าสี่ร้อยห้าสิบ มันเหลือไว้หนึ่งว่ะ ล้มได้ดิ ล้มได้แน่ๆหกร้อยฝ่าแน่นอนตายไม่นะไม่มงมันโอ้โหหกร้อยสามสิบเจ้า <laughs> เรียบร้อย มีหัวมงไม่มง สู้กันแบบ <laughs> แรงเงินแล้วเว้ยโอเค <laughs> วันนี้ยังไงฉันก็ต้องไปอยู่แรงทองก่อน แล้วทีเพชรเพิดอะไรค่อยว่ากัน <laughs> หัวเราะแบบ สะใจสุดๆตะกี้มันแพ้แล้วนะครับทุกคนพูดเลย มัน ชัยชนะมันไม่มีอ่ะตะกี้มันไม่เกิดแล้วนะครับอืม <laughs> ต่อดิป้า เริ่มเจอคนที่มันแข็งๆแล้วนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อ่ะแพ้สักตาหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เลิก <laughs> อ่ามาดูคู่ต่อสู้กันนะครับอืม <laughs> เจ็ดแปดร้อยเฮ้ย แจ๋วแจม <laughs> อย่างนี้ก็มีโอกาสชนะได้อยู่ <laughs> โอ้ยโทดอนไม่เท่าไหร่เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่เปลี่ยนมาเราก็ไม่ตายตายซะ <laughs> นี่นะ ใครที่มันจะแบบ แข็งแกร่งกว่าเราไม่มีอ่ะ <laughs> วันนี้ผมเปิดได้ตัวนี้สองใบเลยนะผมจะบอกให้แขนจิบหายเลย <laughs> เออสำหรับคนที่ได้ทาเจบาโลซอรัสนะผมจะบอกจะบอกบอกเลยว่าอิจฉาโคตรๆคอมได้นะใครได้ทาเจบาโลซอรัสอ่ะ <laughs> สองใบเลยนะคือเวลยี่สิบเลยนะครับ อ่ะเอ๋ยไม่ตายเห็นไหมก็บอกแล้วว่าไม่ตายป้องกันสองนะครับ <laughs> ว้า แย่จัง <laughs> เอาซิ โทดอนเนี่ยฉันไม่กลัวเลยจะบอกให้ <laughs> ฉันมีนกเงือกอยู่ดู damage นกเงือกซะก่อนจะบอกให้อ้าว เข้าแผนเข้าแผนการ <laughs> เสร็จโจรเนี่ยนี่เป็นไงร้อยสี่สิบแปดนะครับโจมตีสามทีก็ไปแล้ว <laughs> เออโจมตีสามก็ไปแล้วเอาซิมา <laughs> ไม่โจมก็สายไปแล้วแหละจะบอกให้ <laughs> มันเป็นไปตามแผนการฉันแล้ว นายไม่สามารถจะเอาชนะฉันได้หรอกทนได้ <laughs> มา เดี๋ยวจิกให้ไส้แตกเลยมาดิ เอ้ยแต่ว่าโอ้โหสงสารซูเปอร์ซอรัสเหมือนกันนะเนี่ยเอามันมาแกงเอื้อตาย <laughs> แหม ไม่ได้ใครเป็นไดโนเสาร์ผมนี่แบบว่า ใส่แท้งต้องมาความอดทนต้องมีนะครับอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ไปเลยอะโถเอ้ยแล้วก็ ต้องป้องกันไหมไม่ต้องเดี๋ยวฆ่าให้หมดเลยนะครับตัวสุดท้ายบานแฉ่งเก่งที่สุด <laughs> ตายซะ เฮ้ยมันเหลือ stack หนึ่งไม่ใช่เหรอตะเกีย เฮ้ยมันไม่เหลือ stack หนึ่งด้วยชิบหายคิดผิด <laughs> เฮ้ยทีเล็กตัวนี้มีสองร้อยเองเอาซิเฮ้ยแต่มันก็มีร้อยฝ่าเลยนะพลังโจมโจมตีหนึ่งอ้าวกูยังอยู่สิอย่างงี้ <laughs> เอ้ยทำอะไร โธ่เอ้ยนี่มันลูกทีเล็กชัดๆตายซะอย่าอยู่เลยตายทั้งนั้นน่ะงำเรียบร้อยเอาซิ แหมกะเก็บ stack ไว้ให้ตัวล่างนะครับ <laughs> เก็บไว้หนึ่งนี่มันน้อยเกินไปอีหนูน้อย <laughs> นายควรจะเลือกคู่ต่อสู้ที่ดีฝันนี้นี่ มา เอ้ยไม่กล้าใส่อ่ะจัดเต็มเลยไหมจัดหนักไปเลยดีกว่ามั้ง นี่แต่มันมีห้านะ เออมันมีห้านะไม่เอาดีฟ่า <laughs> เอาแบบแค่เหยาะๆแล้วกันเออเพราะยังไงโจ๊กเกอร์ก็อ่าโจ๊กเกอร์ก็ไม่ใช่พระเอกอยู่แล้ววันนี้บัตรแช่งเป็นพระเอกนะครับ <laughs> มา กล้าใส่ไหมล่ะตัวใหญ่อย่างกระยักษ์อย่างกระมารเอาซิ ผมว่ามันโจมตีสาม เอ้ยโจมตีห้าใจมันได้ไอคนนี้โอ้จ้าล้มไปแล้วโจ๊กเกอร์ <laughs> ยิ้มหวานเลยทีเดียวนะครับอ่าฝากไม้ต่อมาให้บานแฉ่งนะครับอ่า ดิปโพ จัดการมัน กระโดดกัด ไม่กัดว่ะอ่ะทำไงวะ <laughs> ข่วนหน้าเว้ย ใช้ขาข่วนเลยนะมือข่วนขาข่วนด้วยนะครับอ้าวโอ้ย พระอาทิตย์ยามเช้าเลยทีเดียว <laughs> อ่ะโชว์ท่าพระอาทิตย์ยามเช้าไปแล้วนะครับอืม ไปแล้วยี่สิบสามลูกเฟ้ย อ่าผมก็เป็นเกมเมอร์ที่ ผมไม่ได้เป็น caster นะผมเป็นเกมเมอร์นะครับอืม caster จะเล่นตามที่ทุกคนขอนะครับอ่าทุกคนชอบทุกคนอะไรแต่ผมไม่ใช่ผมเล่นตามใจตัวเองนะครับผมเป็นเกมเมอร์นะครับถ้าผมรู้สึกสนุกผมก็เล่นต่อนะครับเกมถ้าผมรู้สึกไม่สนุกผมก็ออกนะครับคงไม่มีใครอยากดูอะไรที่มัน ไม่สนุกอ่ะ อ่าผมพูดตรงๆนะแบบตัวผมอะผมไม่รู้สึกสนุกกับเกมนี้แล้วถ้าขืนผมเล่นต่อไปอะผมก็จะแบบว่าเออ ก็เรารู้สึกไม่สนุกกันเราจะพูดให้คนอื่นสนุกไปได้ไงอ่าใช่ไหมอ่านะทุกคนนะเข้าใจป่ะนะ เออนี่มันเรื่องจริงนะครับ เราแต่ว่าเราพักไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนถ้าเรารู้สึกสนุกเราค่อยกลับไปเล่นใหม่ก็ได้ป่ะเออใช่เรื่องก็มีแค่นี้นะครับอืมซึ่งเกมนี้ผมยังรู้สึกสนุกอยู่นะเพราะว่าอีเวนต์ใหม่ๆมันมาตลอดเลยอะอะไรมันก็มาตลอดนะครับอืมเอาอันนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็จัดโหดๆไปเลยฆ่าล้างบาง <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วฆ่าล้างบางให้หมดเลยนะครับไปลุยอ่าเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง caster กับเกมเมอร์หน่อยนะครับอ่า caster คือเขามาแสดงให้พวกคุณดูไง <laughs> อ่าเขามาสร้าง content เขามา entertain เขาอะไรนะครับแต่ว่าผมผมไม่ได้มาสร้าง content นะครับผมมาเล่นให้ดูเพราะผมเป็น caster ไงเป็นคนที่มาเล่นเกมให้ทุกคนดูนะครับอืม ใช่สนุกชอบเราก็เล่นต่อนะครับถ้าไม่สนุกเราก็เรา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 ก็เล่น ไอ้นั่นลงอ่ะ <laughs> เออกัดเลย นี่นะเอาลอโซลัสนะครับอืมนี่แหละคือความแตกต่างนะครับระหว่างเกมเมอร์กับ caster นะครับอืม <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง มี เอฟ ซี บอกว่าผมไม่ค่อยได้ตัดคลิปเลยนะตัดน้อยมากเพราะว่าผมจะตัดทำไมอ่ะเพราะว่าผมเล่นตามความเป็นจริงไงบางคนเนี่ยไม่ต้องแบบลีกอ่ะ มันไปตีเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงมาแล้วแล้วมันก็มาโชว์ตอนมันเทพๆไง <laughs> ผมไม่จำเป็นต้องโชว์ตอนที่ผมเทพๆเปล่า ยังไงก็เล่นไปอย่างนั้นเลยตามเนื้อผ้าให้มันรู้กันว่าเออ เป็นยังไงเราสู้ได้สู้ไม่ได้นะครับ <laughs> เออสำหรับคนที่ติดตามผมนะขอบคุณมากทุกคนเลยนะอ่าจริงๆรักจากใจเลยอะพูดตรงๆนะครับ <laughs> จริงๆบางครั้งผมก็เอาแต่ใจตัวเองสูงเหมือนกันนะอ่าเป็นเกมเมอร์ที่เอาแต่ใจสูงอะ <laughs> ที่น้องอยากให้ทำอย่างงู้นกูไม่ทำไง <laughs> น้องอยากให้ทำอย่างนี้กูไม่ทำไงเรื่องของเรื่องนะครับแต่อดใจรอเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับอืม นี่ล่าสุดก็มีคนขออินโดมินัสเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้นะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใครไปเป็นเหยื่ออารมณ์ดีวะ <laughs> คิดอยู่เอาใครไปเป็นเหยื่ออารมณ์ดี เอากินพืชไปเป็นเหยื่ออารมณ์แล้วกันนะ แล้วก็เก็บไว้สาม <laughs> มาอุ้ยมันป้องกันสองด้วยมันกลัวว่ะมีห้านะครับโอ้โหมันจมมันใส่ผมแรกนะแต่ว่ามันใส่สี่ผมว่ามันใส่สี่ ใส่เซ โจมตีสี่จริงด้วยตับตับ <laughs> แกลีมีมัดฉันขอโทษฉันฉันไม่ได้ตั้งใจ เออแล้วถามว่าผมเปลี่ยนตัวทำไมนะครับอืมผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมล้มตัวนี้ได้แล้วอีกตัวมาก็กัดผม แล้วทีนี้น้ำจะไม่ได้ใช้นะครับหนึ่งสอง สาม สี่ห้าแล้วก็ เอ่อป้องกันไม่อยู่แล้วมา โอ้ยป้องกันก็อยู่นี่ <laughs> กลัวมันเก็บสแต็กไว้ตัวหลังนะครับ มีสิทธิ์แพ้สูงเลยนะครับอันนี้ <laughs> มาเอาสิ เฮ้ยถ้าป้องกันสองไม่อยู่นะครับผมก็นึกว่าอยู่เลือดไม่เต็มนะเอาโจมตีสิ เอาเอา <laughs> โดนโดนหลอก จำ stack ไม่ได้เหมือนกันนี่หว่า <laughs> โอเค มึงก็จำ stack ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม เออแบมบี้เหลือแค่นี้เองนะครับ อ่าสองร้อยสิบสี่สองร้อยสิบสี่ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามอยู่แล้วนะครับมา <laughs> ตายซะนี่นะดีนะที่เราจัดการแบมบี้ไปทีแรกนะครับอืมถือว่าตัดสินใจถูกจะจัดมา <laughs> จะโจมตีไหมล่ะแบมบี้มา ฉันอยากได้แกจะจัดเลยไอ้คนที่มันมีแกเนี่ยมันไม่มีตังค์เลี้ยงอาหารแกใช่ไหมทำไมไม่มาอยู่สวนสนุกของฉันล่ะแบมบี้ ฉันนี่มีอาหารกี่ล้านวะ <laughs> เจ็ดสิบล้านแบมบี้ ตะกี้มันมีสี่ถ้ามันป้องกันนี่ผมเน่าเลยนะ วัดใจกันผมป้องกันห้าครับ อ้าวเสร็จโกสิอย่างเงี้ยโอ้ยตะกี้ถ้าโจมตีก็ลงแล้วว่ะอ่ะแต่ห้าเหมือนกันเอาดิ <laughs> จะทำยังไงล่ะแบมบี้โจมตีสี่เสร็จแล้ว วู้ชนะแล้วแหลงทองต้องเป็นของฉันตายซะอิชิตันกัดมันไม่กัดด้วยหัวหน้ามงเข้าไปซะงั้น <laughs> โอ้ยชนะไปแล้วนะครับ เอ้ยชนะแบบลุ่มๆดองๆวุฒิสี่สิบเลยอ่ะมันก็แน่อยู่แล้วนะครับไดโนเสาร์เขาแกร่งกว่าผมเยอะนะครับ <laughs> พี่อยู่อันดับที่แปดสิบห้าแล้วจะให้พี่สู้ให้ได้แรงเพชรเลยปะ โอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเองไม่เท่าไหร่ เรามี เฮ้ยมึงสู้กันตอนไหนวะ ฮะสู้พร้อมๆกันเนี่ย ผมมีแค่ร้อยหกสิบสี่อ่ะแล้วของมันมีร้อยเจ็ดสิบเก้าพอดีฟ้า เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปตีเล่นดีฟ่านะครับ <laughs> แม่งห่างกันเป็นร้อยเลยอ่ะร้อยฟโอ้ร้อยฝ่าด้วยอพอดีฝ่านะครับอืม ยังไงพี่ก็อยู่แรงทองแล้วนะอ่ะถ้าใครอยู่แรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะพี่เปิดได้ละ <laughs> อาหารไง <laughs> เออแล้วไม่ตะกี้ผมเสียดายแบมบี้ตัวตะกี้มากเลยนะผมมีอาหารตั้งเจ็ดสิบสี่ล้านนะมาอยู่ส่วนสนุกของพี่ดีฟ่าโอเคแบมบี้น้อย โอ้มันอึดมากเลยนะจะพูดให้ฟังเป็นหนึ่งในตัวที่ผมแม่งโคตรอยากได้ใน Jurassic World นี่ผมอยากได้แบบหลายตัวมาก เออแต่ก็มีโมเดลบางตัวที่เกลียดนะแต่ว่าเราก็ต้องพูดเชิดชูนะบางที <laughs> มันมันช่วยไม่ได้อะบางทีนะอ่ะยังไงพอดีฝากนะครับอืมใครไปอยู่แรงไหนแล้วอะไรแล้วก็ฝากขิงกันได้นะฝากคอมเมนต์กันได้นะแต่อย่าว่ากันในช่องผมนะจะโม้ยังไงก็ได้นี่ถือว่าเป็นช่องทางในการโม้กันเลยก็แล้วกันโอเคเพราะว่าเจ้าของช่องก็ยังขี้โม้เลย <laughs> อ่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะทุกคนนะอ่า แล้วก็อย่าลืมเลยนะ ฝากกด subscribe ด้วยนะ <laughs> อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะแล้วอย่าลืมนะพลาดเลยนะสำหรับคนที่กด subscribe แล้วนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้ต่อภาคสองกันนะครับพรุ่งนี้นะ <laughs> See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs>